ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ เจ้าสัว3 ราศีรับทรัพย์เป็นเศรษฐีจะถูกรางวัลก้อนใหญ่ จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ ดวงชะตาฟ้าเปิดครั้งยิ่งใหญ่ ชีวิตที่เคยทุกข์ยากลำบาก หลังจากนี้ดวงชะตาของคุณนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มั่นคงร่ำรวย ดวงชะตาหลังจากนี้นั้น มีแววได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านก้อนโต สิ่งต่างๆจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง หากใครเคยเป็นหนี้เป็นสิน หลังจากนี้หนี้สินหายเกลี้ยง ชีวิตลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งสำหรับชาวราศีสิงห์ 2. ราศีพิจิก ดวงชะตาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หน้าที่การงานใดๆที่เคยลำบาก หลังจากนี้ปัญหาต่างๆจะได้รับการคลี่คลาย ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี จะมีแววไปได้ไกล บางท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโบนัสก้อนโต ช่วงนี้ดวงการงานเด่น การเงินของคุณก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน ชีวิตของคุณนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มีเงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี ธุรกิจที่กำลังทำอยู่ โดยเฉพาะธุรกิจที่ค้าขายออนไลน์ จะไปได้ไกล มียอดขายหลักแสนถึงหลักล้าน เศรษฐีใหม่หนีไม่ไกลเกินเอื้อม 3. ราศีพฤษภ ดวงชะตามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่บวก มีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ดวงการงานหากใครที่ทำงานต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสที่งานของคุณนั้นจะเกิดความรุ่งโรจน์เป็นอย่างมาก กิจการงานใดที่ทำอยู่สำเร็จแน่ มีโอกาสค้าขายรุ่งโรจน์ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ส่วนการเงินจะโดดเด่นทางโชคลาภลอย ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง บอกเลยว่างวดนี้มีโอกาสเฮงได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน ชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ โอกาสทองมาถึงแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวยหนีไม่พ้นคุณแน่ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ